หนึ่ง สอง สาม ก็สวัสดีครับ ไม่ได้คุยกับน้องแฟนคลับมานานเลยนะครับ ก็อุ่นมีเรื่องเซอร์ไพรส์จะมาบอกนะครับ ก็ขอบคุณน้องแฟนคลับที่มาดูกับอาบุญกันเยอะๆนะครับ ก็ใครมาดูถึง 1,000 คนเลยนะครับ อาบุญอยากจะพาเพื่อนๆแบบไปเที่ยวเรือในตามจินตนาการที่บุญอยากสร้างนั่นเองนะครับ พาไปเที่ยวเล่นนะครับ เล่นๆเฉยๆนะครับ ถ้าใครติดตามถึง 100 ก็มาได้เลยนะครับ รอให้โควิดหายแล้วก็เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันนะครับ จะพาเพื่อนไปเที่ยวในเรือตามจินตนาการที่อยากสร้างเป็นเรือสำราญหรือว่าเรืออะไรก็ได้ครับ ว่าไททานิกใหม่ นะครับ ก็ถ้าใครติดตามเยอะๆผมจะพาไปเที่ยว เล่นเรือเล่นนะครับ ไปสำรวจอะไรก็ได้นะครับ ในตามจินตนาการของตัวเองเลยนะครับ ตอนโตบุญอยากเป็นกัปตันนะครับ ก็เพื่ออยากเป็นอะไรก็ได้ เป็นลูกเรือผู้หญิงหรือว่าเป็นลูกเรือผู้ชาย มันให้เข้าเลยนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโดยสารก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องแฟนคลับที่มาดูคลิปของบุญกันเยอะๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณน้องแฟนคลับมากเลยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า